D-O-U for peace, purity, freedom, happiness, wisdom, compassion and perfection. D-O-U, D-O-U.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DOU for You รายการของเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระในรายวิชาต่างๆ รวมทั้งข่าวกิจกรรมและประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยค่ะ ในวันที่ 4 มิถุนายนที่จะถึงนี้ นับว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพวกเราชาวพุทธค่ะ นั่นคือวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าในวันนั้นได้มีเหตุการณ์ที่สำคัญมากเกิดขึ้นถึง 3 เหตุการณ์ วันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงจากพระมหาสมบัติอินทปัญโย ท่านจะได้นำโอวาทและธรรมะดีๆมาฝาก เนื่องในวันวิสาขบูชา จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชม DMC ทั่วโลกและนักศึกษา DOU ทุกท่าน ในช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือเป็นวันที่ตรงกับวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพาน ซึ่งทางองค์การสหประชาชาติก็ได้กำหนดวันนี้ให้เป็นวันสำคัญของโลก เพราะฉะนั้นชาวโลกและชาวพุทธทุกคนนั้น เมื่อถึงวันนี้คือวันวิสาขบูชาก็จะมีความดีใจที่จะได้ร่วมกันสร้างบุญบารมี และก็เฉลิมฉลองการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันวิสาขบูชาในสมัยพุทธกาลนั้น เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา เหตุการณ์ในวันนั้นก็คือเมื่อพระนางสิริมหามายาซึ่งเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะกษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัส เมื่อพระองค์ได้ทรงครรภ์แก่ครบ10 เดือนแล้ว เป็นประเพณีของชาวอินเดียในยุคนั้นว่าเมื่อสตรีใดก็ตามที่แต่งงานแล้ว ถึงกำหนดวันคลอดลูก ก็จะต้องไปคลอดลูกที่บ้านเกิดของตนเอง พระนางสิริมหามายาจึงได้เดินทางจากกรุงกบิลพัส เพื่อไปกรุงเทวทหะซึ่งเป็นบ้านเกิดของตนเอง เมื่อไปถึงกลางทางถึงสวนลุมพินีวัน พระองค์ก็ปวดพระครรภ์ จึงได้ประสูติพระราชโอรสที่ใต้ต้นสาละ ในวันนั้นปกติแล้วสาละจะไม่มีดอก แต่ว่า ด้วยอานุภาพของพระนางสิริมหามายา และ พระกุมารจึงได้มี ดอกสาละนั้น บานสะพรั่งเต็มต้นแล้วก็โรยเกสร ลงมาบูชาพระราชกุมาร เมื่อได้ประสูติ5 วัน ก็ได้ ขนานนามพระกุมารว่า สิทธัตถกุมาร ซึ่งแปลว่า ผู้สมปรารถนาหรือว่าผู้ต้องการความสำเร็จ เมื่อพระองค์ได้เสวยสุขอยู่ใน พระราชวัง มีปราสาท3ฤดู คือพระองค์เสวยแต่ความสุขตลอดเวลา ไม่เคยเห็นความทุกข์เลย เทวดาก็ได้ส่งทูตมาเรียกว่าเทวทูตทั้งสี่ก็คือ ให้เห็นเป็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย เมื่อพระองค์เห็นทั้งสาม คนนี้ ก็จะเกิดความสังเวชใจว่าคนทั้งหลายที่เกิดมาก็จะต้อง แก่เจ็บตายคิดจะหาทางออก ไม่ให้พระองค์นั้นต้องมาแก่เจ็บตายแบบนี้ จึงได้เห็นสมณะ คิดว่าหนทางนี้แหละที่จะเป็นหนทางแห่งการพ้นจากความแก่ความเจ็บและความตาย พระองค์จึงตัดสินใจที่จะ ออกบวช พระองค์ก็ได้ออกบวช แล้วก็ได้ บำเพ็ญทุกขกิริยา เมื่อพระองค์บำเพ็ญทุกขกิริยา ก็เห็นว่าไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ พระองค์ได้ทรมานตนเองตั้งแต่ กลั้นลมหายใจ เอาฟันกดฟัน ทุกทรมานมากและอดพระกยาหาร ก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที จึงได้เดินทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา พระองค์ได้ตรัสรู้อยู่ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ ที่ตรัสรู้ของพระองค์ ต้นไม้แห่งการตรัสรู้นี้ เป็นสหชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยก็คือ เกิดพร้อมกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้นที่หนึ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้น ก็ได้ตายไป ด้วยการทำลายของพระชายาของพระเจ้าอโศก หลังจากผ่านมา200กว่าปี และพระเจ้าอโศกก็ได้เอาหน่อโพหน่อใหม่ที่เกิดจากต้นเก่านั้นมาปลูกใหม่ ก็ได้ อายุยืนยาวมาอีกหลายร้อยปี ก็มีกษัตริย์ฮินดู ได้มาทำลายต้นโพ เพราะว่าอิจฉาพระพุทธศาสนา อิจฉาแคว้นมคธที่มีความเจริญรุ่งเรือง ก็ได้ทำลาย พระพุทธศาสนาโดยการทำลายต้นโพก่อน ปรากฏว่าพระองค์นั้นได้สิ้นพระชนเพราะการได้ทำลายต้นโพเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นกับพระองค์ ก็เลยต้องยกทัพกลับ ต้นที่ 4 ก็มีท่านเซอร์คันนิงแฮม ซึ่งเป็นข้าหลวงของอังกฤษที่ได้มาปกครองอินเดียในสมัยนั้น เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ จึงได้ค้นหาสถานที่สำคัญ ก็ได้ไปเจอต้นโพ เห็นว่าต้นโพต้นที่3นั้นตายไปแล้ว ได้รื้อออกได้เห็นต้นโพแฝด2ต้นอยู่ที่บริเวณนั้น จึงได้ย้ายต้นโพต้นหนึ่งไปไว้ทางทิศเหนือ ของต้นโพเก่า แล้วก็เหลือไว้ต้นหนึ่ง แล้วก็ดูแลบำรุงรักษา จนต้นโพนั้นเจริญเติบโต จนเป็นต้นโพต้นปัจจุบันนี้ที่ชาวพุทธทั้งหลายได้ไปกราบไหว้ แล้วก็ไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้นโพนี้ ในปัจจุบันนี้เรียกว่าพุทธคยา ซึ่งมีเจดีย์ใหญ่ แล้วก็มีพระพุทธเมตตา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่งดงามมาก ได้ไปฐานอยู่ที่นั่น ชาวพุทธทั้งหลาย เมื่อนึกถึงคิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ไปกราบที่ต้นโพต้นนี้ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนา 45 พรรษา เมื่อถึงเวลาก่อนจะปรินิพพาน 3 เดือน พระองค์ก็ได้ ลงอายุสังขาร คือกำหนดวันปรินิพพาน ได้บอกพระสาวกว่า ต่อจากนี้อีก3 เดือน พระองค์จะปรินิพพานแล้ว พระองค์ได้ปลงอายุสังขารที่ กุดาคารศาลาป่ามหาวัน ที่ปาวาลเจดีย์แคว้นวัชชี หลังจากนั้น3 เดือน พระองค์ก็ได้เสด็จไปที่ แคว้นมัลละ เมืองกุสินารา ซึ่งเป็นเมืองของเจ้ามัลละ พระอานนท์ก็ได้จัดให้เจ้ามัลละทั้งหลายทุกตระกูลได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะปรินิพพาน ก่อนค่ำก็ได้เข้าเฝ้าเสร็จทุกคนทุกท่านทุกองค์ ปรากฏว่า หลังจากนั้นพระองค์งดรับแขกแล้ว ก็มีสุภัททปริพาชก ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ยอมมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเห็นว่าพระองค์นั้น เป็นเจ้าลัทธิที่ยังหนุ่มอยู่ แต่เมื่อพระองค์จากพระนิพพานแล้ว ก็รีบมาเข้าเฝ้าเพื่อจะได้ทูลถามปัญหา พระอานนท์ไม่ยอมให้เข้าเฝ้า เพราะว่าเห็นว่าค่ำแล้วหมดเวลาแล้ว เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบจึงอนุญาตให้เข้าเฝ้า สุภัททปริพาชกก็ได้ถามปัญหา และเกิดความเลื่อมใสจึงได้ขอบวช เป็นสาวกองค์สุดท้ายต่อมาก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในช่วงเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงพระชนอยู่ นับว่าเป็นพระสาวกองค์สุดท้าย องค์แรกนั้นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะ องค์สุดท้ายก็คือสุภัททปริพาชก เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานไปแล้ว ก็ได้กำหนดพุทธศักราชหลังจากวันที่ปรินิพพาน1ปี ช่วงเวลานี้ ผ่านมาแล้ว 2,555 ปีหลังจากพุทธปรินิพพาน และบวกกับวันที่พระองค์ตรัสรู้ ย้อนไปอีก 45 ปีรวมเป็น 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันสำคัญมาก เป็นวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้จริง เป็นวันที่ชาวพุทธทั้งหลายเมื่อได้ระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ร่วมใจกันมาสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ปีนี้ก็ได้จัดฉลองพุทธชยันตี ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครบรอบ 2,600 ปี ชาวพุทธทั้งหลายก็ได้จัดตักบาตรครั้งยิ่งใหญ่ เช่นตักบาตร 10,000 รูป 20,000 รูป 30,000 รูป ครบล้านรูป แล้วก็ได้จัดบวช ที่เนปาลบ้าง ที่ประเทศไทยบ้าง แล้วก็ที่ประเทศต่างๆ ที่นับถือพระพุทธศาสนา ช่วงเวลา ของการได้จัดฉลองวันวิสาขบูชา เป็นช่วงเวลาที่ชาวพุทธมีความสุข การตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งปราชญ์ที่ไหนก็ไม่เสมอเหมือน พระองค์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างที่พระองค์ได้ ตรัสไว้ในวันที่พระองค์ได้ประสูตินั้นว่า พระองค์เป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว นี่คือพระศาสดาผู้เดียว ที่ได้ตรัสสิ่งนี้ และพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้นก็ได้ยืนยาวมาจนถึง 2,600 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นชาวพุทธทุกคน เมื่อได้รู้ความสำคัญนี้ ขอให้ได้สร้างบุญบารมีกันเต็มที่ในวันวิสาขบูชาและตลอดชีวิตของเรา ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ชม DMC ทั่วโลกและนักศึกษา DOU ทุกท่าน ขอเจริญพร
เนื่องในวันวิสาขบูชา พวกเราเหล่าพุทธบริษัท ควรชักชวนชาวโลกให้มาเจริญพุทธานุสติ รวมทั้งร่วมกันระลึกถึงหนทางแห่งการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย ทุกท่านควรหาโอกาส ไปจุดเทียนประทีปและเดินเวียนประทักษิณรอบพุทธเจดีย์ที่พวกเราเคารพนับถือค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้คุณค่าพระรัตนตรัย ทำสมาธิ น้อมใจเข้ากลางกาย ช่วยกันสานต่อ ฝันของพระพ่อให้เป็นจริง